ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี อีกรอบหนึ่งนะครับมาพบกับรายการอะไรสักอย่างใน อี พี ที่หกนะครับยังยังไม่มีชื่อรายการเลยเนี่ย <laughs> ก็ อันนี้ถ้าใครดูดูตั้งแต่ อี พี ก่อนๆมาแล้วติดตามมาก็ลองพิมพ์ชื่อรายการมาสักชื่อสองชื่อได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมจะไปพิจารณาเลย <laughs> ยังไม่มีชื่อรายการเลยนะครับก็มีคนท้วงมาเรื่องไอ้นี่บนหัวผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตัดใหม่อ่าให้มันเข้ากับรายการนะครับบรรยากาศรายการอันนี้ก็จะเป็นรายการเหมือนพอดแคสต์อ่าเล่าเรื่องของสะสมและเหรียญอะไรเงี้ยครับก็ อันนี้ก็เป็นเหรียญวันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องเหรียญนิยมอีกเหรียญหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็ พูดถึงนิยมเนี่ยมันก็ จะพูดถึงประมาณว่าหนึ่งคือคนรู้จักเยอะ คนรู้จักเยอะแบบอืมใครก็รู้จักกาญจนาอะ ในประเทศไทยคือคือใครไม่รู้จักเหรียญกาญจนาบ้างดีกว่าไอ้คนที่มาติดตามเรารู้จักทุกคนแหละเหรียญกาญจนา นะครับอันนี้ก็คือมันบ่งบอกถึงความนิยมได้อย่างหนึ่งคือตั้งแต่โบราณโบราณ <laughs> ก็คือคนรู้จักเยอะอ่านี่ก็จะมันมึงบอกว่าไอ้มันได้ความความนิยมนะครับไม่ใช่ว่านิยมแล้วมันจะต้องแพงนะ <laughs> ความนิยมนี่หมายถึงว่ามีคนแบบต้องการเยอะคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยเป็นที่สนใจจากคนทั่วไปอะไรเงี้ย อ่าอันนี้ก็คือบล็อกเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหรียญนิยมเนี่ยอันนึงอะนะครับตีตี อันนี้เขาเรียกว่าตรรกะผมแล้วกัน <laughs> นิยามของผมแล้วกันความนิยมของผมเนี่ยก็คือว่าอ่า คนรู้จักเยอะกาญจนาใครก็รู้จักกาญจนาใครใครไม่รู้จักบ้างเนี่ย ที่ที่ดูเราอยู่เงี้ยรู้จักกันทุกคนแหละกาญจนาแล้วมันก็เลยมีคนถามเข้ามาเยอะเรื่องเหรียญกาญจนาเหรียญอะไรเงี้ยรอบก่อนเรา อี พี แรกๆเราทำไปเป็นเรื่องเหรียญสิบใช่ไหมครับอันนี้เรามาทำเรื่องเหรียญห้าบ้างเหรียญห้ากาญจนา ใครมีแบบนี้ รับซื้อสูงสุด สามพัน นะฮะ <laughs> ก็เหรียญรุ่นนี้นะก่อนอื่นบอกก่อนว่าเหรียญกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเขาทำมาเพื่อใช้ทดแทนนะครับ เหรียญ หมุนเวียนในรัชกาลที่เก้าชนิดราคาห้าบาทนะครับพูดง่ายๆคือเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยผลิตออกมาประมาณห้าสิบสองล้านเหรียญคือคือมันเยอะมากครับมันเยอะมากๆในขณะที่เหรียญ ห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ที่เป็นเหรียญวัดพระแก้วนะฮะเหรียญวัด นั่นแหละ เหรียญวัดเบญวัดเบญจมาบพิตร เหรียญนั้นผลิตออกมาแค่ยี่สิบแปดล้าน กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นกับอีก ห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่เหรียญกาญจนานี่คือแทบจะเป็นสองเท่าของจำนวนการผลิตของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เลยคือผลิตออกมาเยอะมากนะครับซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับปี สี่สิบ ที่ ไทยเราก็เข้าสู่วิกฤตต้มยำกุ้งเลยเนาะทำให้เหรียญห้า เหรียญอะไรเงี้ยผลิตออกมาในจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันมันไปผลิตในปีงบประมาณปีสามเก้าเขาก็ใส่เต็มเลยนะฮะรวมๆผลิตออกมาก็เกือบเกือบร้อยล้านเหรียญนะครับ ทำให้สัดส่วนในการผลิตเหรียญในปีสี่สิบออกมาเนี่ยมันก็เลยผลิตน้อยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นที่มาของว่าทำไมเหรียญห้าบาทปีสี่สิบมันถึงผลิตออกมาแค่ประมาณหมื่นกว่าเหรียญเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับเหรียญห้า กาญจนาภิเษกก่อนอื่นก็ต้องทำความรู้จักกับเขาก่อนนะครับเหรียญวาระกาญจนาอย่างเงี้ยปกติเหรียญวาระในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าอะไรเป็นต้นมานะครับตั้งแต่พวก หนึ่งบาท อ่าพิธีแรกนาขวัญอะไรเงี้ยหนึ่งบาทบำรุงเกษตรนะฮะตัวแรกนาขวัญเหรียญหนึ่งบาท อ่าสถาปนาในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับไล่ ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย หัวกับก้อยมันจะหันไปทางเดียวกัน นะครับคุณลองไปดูเลยทุกเหรียญเนี่ย แล้วเหรียญหมุนเวียนในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นเหรียญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ต้องดูในเหรียญรอสิบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยปกติเนี่ยหัวก้อยมันจะสลับกัน นะครับซึ่งมันสลับกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วครับอย่างเช่นเหรียญรอห้าช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งบาทรัชกาลที่หกช้างปีหกหนึ่งหกสอง อ่าอะไรเงี้ยก็มันหัวก้อยสลับกันมาหมดอะตั้งแต่ยุคโบราณโบราณเลยครับรอห้าตาแผ่นดินอะไรก็สลับเหมือนกันหมดเลยครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังสลับอยู่ อันนี้ต้องทำความเข้าใจเรื่องเหรียญ หมุนเวียนเหรียญวาระอะไรเงี้ยครับว่าปกติรูปแบบมันมายังไงนะครับ ถัดออกมา ถ้าคุณเจอแบบสลับนะ อันนี้คือมันเป็นที่นิยมใน ในกลุ่มนักสะสมนะครับคือมันมีราคาซื้อขายนั่นแหละ แล้ว ผมยังไม่เคยได้มาเลยนะผมเคยได้แต่ขวาง อันนี้ก็ เฮ้ยมีคนเขาสนใจไปแล้วเนี่ย <laughs> คือผมอยากได้พระเศียรสลับนะ แต่ขวางก็รับขวางก็รับ ตั้งฉากเก้าสิบองศารับ ถ้ามันหันไปทางเดียวกันแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยยังไม่เล่นนะครับถ้าใครมี เสนอเข้ามาได้นะครับรับซื้อ สูงสุดที่ สามพัน บาทนะสำหรับเหรียญนี้ ในวงการนี่จะเล่นกันอยู่ที่มันก็เล่นกันประมาณนี้แหละ <laughs> ใครใครจะไปใส่สี่ห้าพันแล้วแต่เขาเหอะ <laughs> มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ มันเป็นเหรียญที่แต่ถ้ามันไม่ไม่ได้สวยมากอะไรเงี้ยก็มีราคาเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้แพงมากครับขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเหรียญด้วยอันนี้หลักๆเลยนะเวลาของสะสมของอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ามันมันไม่ใช่ของของเราตั้งแต่เจ้าแรกเนาะเราก็ซื้อต่อเขาชาวบ้านเขามาอีกทีบางทีเจ้านึงเก็บไว้รักษาไว้ดีอะไรเงี้ยมันก็จะมีในเรื่องของสภาพที่สมบูรณ์มา ดังนั้นคือสภาพที่สมบูรณ์อ่ะ มันก็ของมันก็สมบูรณ์อ่ะเหรียญมันไม่มีรอยไม่มีอะไรเงี้ยดังนั้นก็จ่ายแพงได้มันมันต้องแพงกว่าของที่มันมีรอยมีตำหนิอย่างเช่นเหรียญมีรอยขูดเจ้าของเอาเหรียญไปขัดมาอะไรเงี้ย เหรียญพวกนั้นก็จะราคา drop ลงมา นิดหนึ่งแต่มันก็มีราคาอยู่ดีนะครับแต่แต่มันมันมันจะไม่ได้แพงเท่าไอตัวสวยๆนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วย <laughs> เพราะว่าบางทีเราซื้อเหมือนเราซื้อของซื้ออะไรก็มันตรรกะเดียวกันนะครับคือมันสมบูรณ์มันสวยอ่ะก็มันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วป่ะ ถ้าถ้ามันมีตำหนิมีรอยมีอะไรเงี้ยมันก็ต้องถูกกว่าแต่มันก็มีราคาทั้งคู่นั่นแหละครับแต่แต่แค่มันมันราคามันจะต่างกันแค่นั้นเองก็ธรรมดาเนาะ อืมอันนี้หวังว่าคงจะไม่ได้ทะเลาะกับใครเรื่อง <laughs> สภาพเหรียญอะไรเงี้ย <laughs> อ่า ก็ใครมีก็ลองเสนอเข้ามาได้นะครับสำหรับเหรียญห้าบาทกาญจนาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยววันหลัง ผมจะเอาข้อมูลเรื่องอ่าสภาพเหรียญอะไรเงี้ยที่ที่ติดไว้เดี๋ยวพยายามจะรวบรวมอยู่นะครับว่า สภาพอย่างนี้มันคือผ่านใช้ไม่ผ่านใช้มันคืออะไรสภาพ ยู เอ็น ซี คืออะไรยังไงทำไมอันนี้มันไม่เรียก ยู เอ็น ซี เหรอ แล้ววันหลังก็จะมาสอนดูพวกเรื่องเหรียญขัดเงาหรืออะไรด้วยนะครับยังไงก็ ฝากรายการใหม่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ